สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปถึงเพื่อนๆนักสะสมเหรียญทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีไปถึงเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจกันในคลิปทุกคลิปทุกเหรียญด้วยนะครับ ขอบพระคุณจากใจนะครับนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ก็ ไม่มีอะไรจะมาตอบแทนนะครับ ก็เอาความรู้มาตอบแทนกันมาแบ่งปันกันไปนะครับ ความรู้ที่พอมีนะครับ ไม่ได้มีเยอะ ไม่ได้มีเยอะกว่าใครหรือว่าไม่ได้มีมากจนเกินไปนะครับ พอมีพอได้ข้อมูลมาจาก แหล่งที่เราหาข้อมูลมาแล้วก็เอกสารอ้างอ้างอิง แล้วก็เหรียญที่เรามีอยู่มือเป็นเหรียญจริงๆนะครับ ไม่ได้ว่าเอารูปภาพมานะครับ เป็นเหรียญจริงๆนะครับ แล้วก็ได้ข้อมูลจากเหรียญพวกนี้มาแล้วเราก็ไปหาข้อมูลจาก บันทึกต่างๆ แล้วก็มาเล่ามาบอกมา แชร์ให้ เพื่อนๆทุกๆท่านรับชมกันนะครับ แล้วก็เก็บเกี่ยวข้อมูลไปนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำคลิปเพื่อจะรับซื้อเหรียญประการใดทั้งสิ้นนะครับนะครับ นะครับ ให้เรียนรู้กันแล้วก็ให้ทำความเข้าใจกับ เจ้าของคลิปด้วยนะครับ ว่าเราไม่รับซื้อจริงๆนะครับ ส่วนตัวแล้วก็มีอยู่นะครับ น้อยบ้าง มากบ้าง ก็ พึงพอใจที่มีอยู่จะไม่จะไม่หาซื้อมาสะสมนะครับ เพราะเราเราสะสมธรรมดาเราไม่ได้สะสมไปทำเพื่อจำหน่ายประการใดนะครับ ขอบคุณนะครับมาชมกันต่อนะครับมาชมกันต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ ที่ระลึกเช่นเดิมนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้จะมีแต่เหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญที่ระลึกก็บางท่าน ไม่เคยเห็นเลยก็ได้เหรียญที่ระลึกนะครับนี่นะครับ นะครับ อันนี้เป็นเหรียญราคาห้าบาทนะครับ เหรียญราคาห้าบาทนะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ เป็นเหรียญในวาระที่ สี่นะครับ เป็นเหรียญในวาระที่สี่นะครับ นะครับ นี่ครับในวาระที่ เป็นเหรียญเคสนะครับนะครับบางคันเลขนะครับ เป็นเหรียญที่องค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ ถวายพระเกียรติอัญเชิญพระบรมฉาลาพระบรมฉายาธิสลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถลงบนเหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่ ถวายพระเกียรติอัญเชิญนะครับ อัญเชิญพระบรมฉายาธิสลักษณ์นะครับ มาลงที่เหรียญนะครับ ในของ องค์การอาหารและ เกษตร แห่งสหประชาชาตินะครับนะครับ เป็นเหรียญนิกเกิลผสมทองแดงโลหะขาวนะครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับ เคลือบไส้ทองแดงอีกทีนะครับ ราคา ขอบเหรียญก็ขอบ ฟันเฟืองเช่นเดียวกันนะครับนะครับ นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางก็สามสิบมิลนะครับ น้ำหนักก็ประมาณสิบสองกรัมนะครับสิบสองกรัมนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าด้านด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็มาชมด้านหน้าของเหรียญกันว่ามีรูปแบบยังไงนะครับ เหรียญของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ด้านหน้าเหรียญหน้ากลางเหรียญก็จะมามี พระบรมราชาพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับนะครับนะครับ ฉลองพระองค์ เป็นผ้าไหมนะครับผ้าไหมปักลายดอกไม้นะครับผ้าไหมปักลายดอกไม้นะครับ ทรง สวมสายสะพายด้วยนะครับทรงสวมสายสะพายนะครับ แล้วก็ประดับดารานพรัตน์นะครับ มีข้อความ ด้านขวามือว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ แล้วด้านซ้ายมือก็มีข้อความว่าพระบรมราชินีนาถนะครับอันนี้คือด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับ ขอบก็เป็นขอบยกนิดหน่อยนะครับเป็นขอบยกนิดหน่อยนะครับขอบเหรียญยกนิดหน่อยนะครับนะครับ ฟันเฟืองนะครับสันสันเหรียญหรือขอบเหรียญก็เป็นขอบเป็นฟันเฟืองนะครับนี่ด้านหลังนะครับนี่มันชมด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญ ตรงกลางเหรียญเนี่ยจะมีกรอบรูป กรอบรูปโค้งนะครับกรอบรูปปลายโค้งนะครับกรอบรูปปลายโค้งหรือบางท่านเรียกวงรีนะครับปลายรูปปลายโค้งนะครับ ทางด้านบนจะแหลมนะครับนะครับด้านกลางจะป่องออกมานะครับเป็นกรอบปลาย อยู่สองกรอบนะครับ กรอบปลายโค้งอยู่สองกรอบนะครับ ภายในกรอบด้านขวานะครับด้านขวาคือด้านนี้นะครับอันนี้คือด้านขวานะครับด้านขวาของเหรียญนะครับไม่ใช่ด้านขวาของมือนะครับ นะครับ ด้านขวาของเหรียญก็จะมีเอ่อเป็นภาพเอ่อ ของหญิงนะครับชาวนานะครับเป็นชาวนาผู้หญิงนะครับกำลังดำนานะครับอันนี้นะครับ เป็นภาพของเอ่อ ชาวนานะครับชาวนาผู้หญิงกำลังดำนาอยู่นะครับฝั่งนี้นะครับ นะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น รูปอของชาวบ้านผู้หญิงกันครับชาวบ้านที่ผู้หญิงนะครับกำลังนะครับกำลังทอผ้าด้วย กี่กระตุกนะครับ กำลังทอผ้าด้วยกี่กระตุกนะครับนะครับ นะครับ ระหว่างปลายแหลมของของ ของรูปทั้งสองรูปนะครับก็จะมีข้อความนะครับนะครับ แล้วจะมีข้อความว่า เอฟ เอ โอ นะครับ เอฟ เอ โอ ก็คือ สัญลักษณ์ของเอ่อสตรีสากลนะครับอยู่ระหว่าง ข้อความทั้งสองข้างนะครับนะครับ นี่คือข้อความนะครับนี่คือข้อความ แล้วก็รูปภาพในหลังเหรียญนะครับ ภายใต้ขอบเหรียญนะครับเบื้องบนก็มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับประเทศไทยนะครับ แล้วก็ด้านขวามีข้อความว่าเอ่อ สิบสองนะครับสิบสองสิงหาคมพศสองพันยี่สิบสามนะครับ นะครับแล้วก็ข้อความภาษาอังกฤษนะครับ สามสิบสองเหมือนกันนะครับ ออกัสนะครับนะครับหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะครับไทยแลนด์นะครับครับ เบื้องล่างก็จะมีข้อความบอกราคานะครับว่าห้าบาทนะครับเป็นทั้งเลข ไทยภาษาไทยแล้วก็เลขอาหรับิกภาษาอังกฤษนะครับ นะครับมีรูปดอกไม้นะครับคั่นนะครับระหว่าง ข้อความดังกล่าวนะครับข้อความบอกราคาดังกล่าวอันนี้คือด้านหลังเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญครับก็จะมีรูปภาพทั้งสองรูปภาพนะครับหนึ่งรูปหนึ่งเป็นรูปชาวนากำลังดำข้าวรูปหนึ่งเป็นหญิงชาวบ้านกำลังทอผ้านะครับนี่ครับนี่คือ ด้านหลังเหรียญของเหรียญนี้นะครับจะดูแปลกๆเห็นไหมครับจะดูแปลกๆกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ เหรียญนี้ก็เหรียญนี้ที่ครบวาระที่สิบสองสิงหาคมพศสองพันยี่สิบสามนะครับ ประกาศออกมาให้ จับจองแล้วก็แลกใช้กันว่าสิบเจ็ดมิถุนายนมิถุนายนนะครับสิบเจ็ดมิถุนายนพศสองพันยี่สิบสามนะครับนะครับ แต่ละปีแต่ละปีแต่ละพศก็มีเหรียญออกมาเยอะมากนะครับ บางบางปีมีเหรียญออกมาหลายวาระหลายรุ่นเลยนะครับนะครับ เหรียญนี้ผลิตอยู่ที่เก้าล้านเหรียญนะครับจำนวนการผลิต อยู่ที่เก้าล้านเหรียญนะครับ ผลิตก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ เหรียญในวันนี้รูปแบบอย่างนี้นะครับจะมีสามราคานะครับจะมีทั้งหมดสามราคาคือราคาห้าบาทอย่างในมือนะครับ ราคาห้าบาทนะครับแล้วก็ ราคาหกร้อยบาทแล้วก็ราคา เก้าพัน บาทนะครับสำหรับสามราคานะครับสามราคาสำหรับเหรียญ เหรียญ เฉลิมพระเกียรตินี้นะครับนะครับ ขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับจะมีสามราคานะครับ เอกสารได้มาก็จากราชกิจจานุเบกษา เล่มที่เก้าสิบเจ็ด ตอนที่เก้าสิบสามนะครับมันลงวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนพศสองพันยี่สิบสามนะครับ ส่วนส่วนเหรียญใหม่ๆครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ไปหาจับจองหรือว่าแลกซื้อได้นะครับประมาณอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบ ห้าถึงเก้าสิบบาทต่อหนึ่งเหรียญนะครับราคาไม่สูงนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ บางเว็บเขาเปิดให้ให้เราไปซื้อได้นะครับไปติดต่อหาซื้อได้มาสะสมนะครับเป็นเหรียญใหม่นะครับที่เขาขายให้เรานะครับเป็นเหรียญใหม่นะครับอันนี้เป็นเหรียญ ราคานี้เป็นราคาที่เขาขายให้เรานะครับ เขาไม่ ราคารับซื้อ เขาคงไม่ซื้อเหรียญผ่านการใช้งานนะครับเพราะว่าเหรียญผ่านการใช้งานแล้วการการที่เขาจะไปจำหน่ายออกมันยากมากนะครับเขาจะมีเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมามาจำหน่ายให้เราก็ราคาสักแปดสิบห้าถึงเก้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นราคาที่ บอกผ่านทางการซื้อขายนะครับแต่ทางส่วนตัวแล้วไม่รับซื้อนะครับไม่รับซื้อประการใดนะครับก็เอาข้อมูลมาให้ชมกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเหรียญหน้านะครับคลิปนี้เหรียญนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ